อ่าครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ถามเข้ามานะครับว่า อ่าอยากเห็นอ่าวิธีการดัดแปลงอ่าอ่าเดนน้ำโตชิบ้าเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็อ่าเตรียมอุปกรณ์มานะครับว่าเอาสวิตช์พวกนี้นะครับเราถอดเอาสวิตช์พวกนี้นะครับอ่ามาดัดแปลงเอานะครับนะครับ อ่าอันนี้ก็พอดีบังเอิญว่ามีอ่าพี่น้องทางบ้านนะครับ เอฟ ซี อ่าได้ส่งเดนน้ำโตชิบ้ามาสองตัวนะครับเนี่ยครับอ่าส่ง <laughs> จากจังหวัดตากนะครับเนี่ยครับอ่าคุณสมพันธ์นะครับอ่าคำมามูลจากจังหวัดตากได้ส่งอ่าเดนน้ำทิ้งมาให้อ่าดัดแปลงสองตัวนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสเอามาลงคลิปให้ดูอ่ากับพี่น้องที่ถามเข้ามาว่าอยากเห็นวิธีการต่ออ่าดัดแปลงข้างในของมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอ่าทำให้ดูนะครับ อ่าเบื้องต้นเราก็ต้องถอดสายไฟมันออกก่อนนะครับเนี่ยครับ อ่าออกก่อนนะครับจากนั้นมาก็เอาตัวนี้ออกครับเนี่ยครับ อ่าคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ดึงหมุนออกมาเลยครับ เนี่ยครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มางัดพวกนี้ออกงัดออกมานะครับอ่า งัดออกมาก่อนนะครับตัวนี้ครับเราต้องงัดออกมาก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับเรางัดฝาที่ออกมาเลยนะครับ อ่าข้างในของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้รู้สึกเก่าหน่อย อ่าน่าจะโดนน้ำมานะครับเนี่ยครับ อันนี้เขาส่งมาให้นะครับคุณสมพันธ์ส่งมาให้อ่าทำการดัดแปลง <coughs> เห็นไหมครับอ่าปกติของเขาอาจจะมีแจ็คอยู่สามขานะครับอ่าสามขาแต่อ่า <coughs> สวิตช์ด้านในนะครับ อ่ามีสองขาหน้าคอนแทคสัมผัสกันเท่านั้นเองครับเนี่ยครับอ่าหน้าตาเขาจะมีแบบนี้ครับอ่าทีนี้ เขาจะมีร่องแบบนี้นะครับอ่าร่อง ร่องตัวนี้อันหนึ่งอันหนึ่งเพื่อที่จะทำการเสียบไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเราจะเสียบไอ้ตัวนี้เข้าไปเราจะต้องทำการดัดแปลงอ่าให้มันอยู่ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้เราก็จะเอาไอ้พวกนี้นะครับอ่าสวิตช์ขาพวกนี้ครับอ่าขาทองแดงพวกนี้ครับมาดัดแปลงเป็นสวิตช์หรือว่าเอาที่จากอ่าเดนน้ำฮิตาชิก็ได้นะครับหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับเราก็ออกมานะครับออกมาเจียมาเจียดัดแปลงนะครับ อ่าเราก็จะมาทำดัดแปลงให้มันเหลืออ่าประมาณนี้นะครับนะครับอย่าให้อย่าให้หนาเกินไปไม่ได้ครับหนาแบบนี้ครับเวลามันมาลงตรงนี้ครับอ่ามันจะเข้ายากนะครับอ่าเวลาปิดฝาลงไปจะเข้ายากเราจะต้องให้เขาอ่าได้ขนาดกันประมาณนี้ครับอ่าเนี่ยครับ อ่าไม่ใหญ่ให้พอดีตามร่องของเขาครับเราก็จะมาใส่ลักษณะเหมือนกันของเขานี่นะครับเนี่ยครับอ่าที่เราจะดัดแปลงนะครับให้มันปิดกับเปิดนะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ครับไปเจียนะครับตัวนี้ครับเอาออกมาเจียสองอันนะครับยัดเข้าไปตรงนี้นะครับเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ไปเจียมาแล้วนะครับอ่าเราก็มาดัดแปลงนะครับนะครับ แล้วก็มาทำการดัดแปลงนะครับนะครับอ่า ดัดแปลงหัก ไอ ให้มันคดมันงอตามรูปตามรอยของเขานี่เลยนะครับทีนี้เราก็เก็บมายัดตามร่องของมันนี้ได้เลยนะครับนะครับเนี่ยครับ เราทำขาของเขาออกมาเป็นแบบนี้อ่าให้มันให้มันดูเหมือนของเขานี่เลยนะครับอ่าทีนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะเอาใส่กันแบบไหนนะครับ อ่าเห็นชัดนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะเอามายัดเลยครับเนี่ยครับที่เราดัดแปลงมาครับอ่าเราเจียให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้มันเหลืออันเล็กๆขนาดนี้เลยครับเนี่ยครับให้มันพอดีกับของเขานี่เลยนะครับทีนี้เราก็จะเอามาใส่เลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าตัวนี้ครับ ไอตัวที่เราใส่ไปตัวแรกนะครับ มันจะเป็นกับเป็นขาเดียวกับกับกับอันนี้เลยนะครับขาตัวนี้ครับเราต้องบัดกีไอตัวนี้ครับให้มันติดกันเป็นขาเดียวกันเลยอันนี้จะเป็นไฟเข้ามาจากอันนี้นะครับเนี่ยครับแล้วไฟอีกเส้นนึงก็จะวนมาตรงนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้จะต้องติดกันเลยนะครับบัดกีบัดกีให้เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบัดกีก็ได้นะครับ อ่าต่อมา เราก็ มาทำขาสวิตช์แบบนี้ครับเนี่ยครับ ให้มันเหมือนรูปแบบของเขาเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตัวนี้ครับยัดเข้าไป อ่าเราทำการดัดแปลงกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับมันก็จะอ่าเข้ารูปเข้ารอยของเขาเลยนะครับอย่างที่ผมได้ดัดแปลงไปนะครับอันนี้อ่าพี่น้องถามมาว่าอยากเห็นตอนที่อ่าเอาไปประกอบนะครับมันประกอบยังไงก็ประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็เอาสวิตช์พวกนี้นะครับมาดัดแปลงเอาอ่ามาเจียให้มันได้ขนาดของเขาแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาบัดกีตัวนี้นะครับบัดกีตัวนี้อ่าให้มันเป็นขาเดียวกันแล้วก็บัดกีสายตัวนี้ให้ออกมาอีกเส้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอ่าทีนี้เราจะไปบัดกีก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราบัดกีมันติดกันแล้วนะครับเราต้องมาบัดกีสายตัวนี้ออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับเอาออกมาจากนี้เส้นหนึ่ง อ่าแค่นี้แหละครับแล้วก็ อันนี้เป็นขาอีกเส้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นขาอีกเส้นหนึ่งนะครับไอ้ตรงกลางนี่จะเป็นขาตัวนี้เพราะว่าขาตัวนี้เราจะไม่เอานะครับเส้นนี้ครับอ่าทีนี้เราก็อ่าตัวนี้มันก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับนะครับนี่เนี่ยเราก็จะทดสอบทดลองได้เลยนะครับแบบนี้ครับ อ่าทีนี้ ถ้าเรากลัวว่าไอ้ตัวที่เราแต่งไว้นะครับมันจะหลุดออกมานะครับไอ้ขาพวกนี้ขาสวิตช์ที่เราดัดแปลงเข้าไปใส่เนี่ยถ้ามันจะหลุดออกมาแล้วก็หา เอากาวร้อนเข้าแปะไว้เลยนะครับนะครับไม่ให้มันหลุดนะครับ อ่าเอา อ่าแปะไว้เลยนะครับ นะครับเราป้องกันไม่ให้มันหลุดไปไหนนะครับอ่าแล้วก็อาจจะทำแบบนี้เลยนะครับอ่าทีนี้ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมดูวิธีการทำงานของมันนะครับว่ามันจะทำงานยังไงนะครับอันนี้ครับแล้วก็หมุนลงไปเลยนะครับ หมุนไม่เข้าล็อกไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้เฟืองดังมากตัวเนี้ย รู้สึกจะเก่ามากนะครับตัวเนี้ยโดนน้ำด้วย อ่าทีนี้เราก็จะเอาขาของมันเลยครับมาเสียบดูนะครับ ไอ้ตรงนี้เราไม่เอาแล้วครับเพราะมันเป็นสวิตช์ตรงกลางไปแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าทีนี้ อ่าไฟก็จะเข้าเส้นกลางเส้นนี้เราไม่เอานะครับเนี่ยไอ้ตรงที่ขอดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามัดไว้ตรงนี้เส้นนี้เราไม่เอา เพราะว่ามันเป็นไอ้ มันเป็นสวิตช์ขากลางไปแล้วนะครับไอ้เส้นนี้ครับอันนี้เราไม่เอาแล้วครับเนี่ยเส้นนี้ อ่าเราจะเอาไฟเข้าไฟเข้าเส้นกลางเนี่ยครับ แล้วสองตัวนะเป็นตัวปิดเปิดนะครับเนี่ยครับอ่าเราสามารถแตะดูนะแตะตัวนี้ได้ดูมันดูการทำงานมันก่อนนะครับว่าอ่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามา <coughs> ว่าอยากเห็นตอนวิธีทำเราจะทำยังไงเราจะใส่ยังไงนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะเอาไฟเข้าเส้นกลางนี่เลยนะครับเนี่ยครับถ้าได้ไปดัดแปลงนะครับ เอาไฟเข้าเส้นกลางนี่เลยเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ ไฟเข้าเส้นกลางนี่เลยนะครับ พันไว้ก่อน อ่า <coughs> เนี่ยครับปลั๊กไฟอ่า <coughs> เอาลองกันแบบง่ายๆนี่แหละครับเนี่ยครับ จะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อ่าทีนี้อ่าไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดตัวเปิดนั่นแหละครับสองเส้นนี้นะครับที่เราแต่งมาเนี่ยครับอ่าสองข้างนะครับ อ่าเราจะเลือกเอาตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นตัวปิดตัวเปิดนะครับทีนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าเราแตะอีกอีกเส้นหนึ่งมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราแตะสายไฟของมันที่เราแตะมานะครับอ่าถ้าแตะเส้นนี้นะครับ อ่ามันหมุนเลยนะครับ อ่าพอมันหลุดล็อกปุ๊บมันก็จะจอดอย่างที่ผมเคยทำนะครับสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ อ่ามันจอดแล้วนะครับ มันหยุดแล้วนะครับ อ่าทีนี้ ไอ้ตัวนี้จอดปุ๊บนะครับ ไฟจะมาแตะตัวนี้เลยครับเนี่ยครับ ถ้าเราไฟมาแตะตัวนี้มันก็จะทำงานต่อ เห็นไหมครับ อ่ามันก็จะเข้าสู่ระบบเปิดหรือปิด ตามอ่าตำแหน่งที่เราต้องการพอไอ้ตัวนี้หลุดล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะจอดเลยเห็นไหมครับอ้าวเนี่ยครับ หลังจากที่ไอ้ตัวนี้ครับ มันหลุดล็อกไปแล้วฝั่งนี้นะครับ มันก็จอดนะครับ ทีนี้ขานี้มันจะมาแตะ แตะกันอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะมาอ่า แตะตัวนี้ครับไฟวิ่งมาหาเส้นนี้ปุ๊บมันก็จะหมุนต่อ แต่มันหมุนวนไม่ได้ เพราะว่าเราได้ล็อกสวิตช์มันไว้แล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็ <coughs> สำเร็จไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับ อ่าวิธีการต่ออ่า อ่าดัดแปลงเดนน้ำโตชิบ้านะครับ เราจะเป็นที่จะต้องได้ใส่ขาสวิตช์อ่าแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยถอดมาใหม่นะครับ ถอดให้ดูก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ แน่นปึ๊กเลยไม่ออกไปไหน เนี่ยครับ เส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะครับ เนี่ยเส้นนี้พอมันเป็นสวิตช์กลางไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ อ่าพี่น้องมือใหม่เราสังเกตดูให้ดีนะครับ อ่านี่หลุดออกมา อ่าเนี่ยครับ อันนี้หลุดออกมาอีกแล้ว มันติดมา อ่าเนี่ยครับ อันนี้เป็นเส้นเส้นอ่าเส้นสวิตช์กลางไปแล้ว อ่าสวิตช์ตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกับตัวนี้ครับ ปิดเปิดไฟเข้าเส้นกลางนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ อ่าที่ถามเข้ามาว่าทำแบบไหนยังไงนะครับ วันนี้พอดีผมได้อ่า รับจ้างทำสองตัว ผมก็เลยมาทำให้ดูนะครับ ว่าอาจะต้องทำแบบนี้นะครับ อ่าเห็นนะครับ อ่าขอบคุณมากมายนะครับที่ที่ที่พี่น้องถามเข้ามานะครับ ว่าจะต่อแบบไหนยังไงนะขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ